ขอบคุณที่เข้ามาชม YouTube ช่อง PURIFILM Channel ครับ สวัสดีครับคุณผู้ชม คลิปนี้ผมมีเรื่องราวเกี่ยวกับวันสำคัญทางพระพุทธศาสนามาฝากครับ จากผลสำรวจสอบถามถึงวันสำคัญทางพระพุทธศาสนานั้น ปรากฏว่ามีคนจำนวนมากที่ไม่รู้ว่าวันสำคัญทางพระพุทธศาสนามีวันไหนบ้าง คลิปนี้ผมจึงนำมาให้คุณผู้ชมได้รู้กันครับ วันสำคัญทางพระพุทธศาสนานั้น ส่วนใหญ่จะยึดตามปฏิทินจันทรคติ เป็นวันที่เคยมีเหตุการณ์สำคัญ เกี่ยวกับพุทธประวัติ และเหตุการณ์ที่สำคัญเกี่ยวกับศาสนาพุทธ และวันสำคัญทางศาสนาพุทธ ที่ชาวพุทธยึดถือปฏิบัติมายาวนาน จะมีวันอะไรบ้างไปชมกันเลยครับ 1. วันมาฆบูชา วันมาฆบูชาตรงกับวันขึ้น15 ค่ำเดือน 3 แต่ถ้าปีใดมีเดือนอธิกมาสคือมีเดือน 8 2 ครั้ง วันมาฆบูชาก็จะเลื่อนไปเป็นวันขึ้น15 ค่ำเดือน 4 และมักตรงกับเดือนกุมภาพันธ์หรือมีนาคม ซึ่งในวันนี้เป็นวันที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์แก่พระสงฆ์เป็นครั้งแรกครับ 2. วันวิสาขบูชา วันวิสาขบูชาตรงกับวันขึ้น15 ค่ำเดือน 6 ตามปฏิทินจันทรคติของไทย และมักจะตรงกับเดือนพฤษภาคม หรือเดือนมิถุนายน แต่ถ้าปีใดมีอธิกมาสคือมีเดือน 8 2 หน ก็จะเลื่อนไปเป็นวันขึ้น15 ค่ำกลางเดือน 7 หรือราวเดือนมิถุนายนสำหรับวันนี้มีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้น3ประการ คือ เป็นวันที่พระพุทธเจ้าประสูติ ตรัสรู้อนุตตรสัมโพธิญาณ และเสด็จเข้าสู่ปรินิพพานครับ 3. วันอัฐมีบูชา วันอัฐมีบูชาคือ วันถวายพระเพลิง พระพุทธสรีระของสมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า หลังเสด็จดับขันธ์ปรินิพพานได้8 วัน ถือเป็นวันสำคัญในพระพุทธศาสนาวันหนึ่ง ตรงกับวันแรม8 ค่ำเดือนวิสาขะ หรือเดือน 6 ของไทย ซึ่งจะห่างจากวันวิสาขบูชาไปเพียง 8 วันเท่านั้น แต่ปัจจุบันแทบไม่เห็นวันอัฐมีบูชาปรากฏบนปฏิทินทำให้วันอัฐมีบูชานับวันยิ่งถูกลืมครับ 4. วันอาสาฬหบูชา วันอาสาฬหบูชาตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 8 ของทุกปี สำหรับวันนี้เป็นวันที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงพระธรรมที่ทรงตรัสรู้เป็นครั้งแรก จึงถือได้ว่าวันนี้เป็นวันเริ่มต้นประกาศพระพุทธศาสนาแก่ชาวโลก และด้วยการที่พระพุทธเจ้าทรงสามารถแสดงเปิดเผยทำให้แจ้งแก่ชาวโลก ซึ่งพระธรรมที่ทรงตรัสรู้ได้ จึงถือได้ว่าพระองค์ได้ทรงกลายเป็นสมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยสมบูรณ์ครับ 5. วันเข้าพรรษา วันเข้าพรรษาเป็นวันสำคัญในพระพุทธศาสนาวันหนึ่ง ที่พระสงฆ์อธิษฐานว่าจะพักประจำอยู่ณที่ใดที่หนึ่ง ตลอดช่วงฤดูฝนที่มีกำหนดเป็นระยะเวลา 3 เดือน ตามที่พระธรรมวินัยบัญญัติไว้ โดยไม่ไปค้างแรมที่อื่น ซึ่งวันเข้าพรรษาเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาที่ต่อเนื่องมาจากวันอาสาฬหบูชา พุทธศาสนิกชนชาวไทยทั้งพระมหากษัตริย์และคนทั่วไปได้สืบทอดประเพณีปฏิบัติการทำบุญในวันเข้าพรรษามาช้านานแล้วตั้งแต่สมัยสุโขทัยครับ 6. วันออกพรรษา วันออกพรรษานั้นถือว่าเป็นวันของการสิ้นสุดระยะในการจำพรรษาหรือออกจากการอยู่ประจำที่วัดในช่วงฤดูฝนตลอด 3 เดือนของพระภิกษุสงฆ์โดยวันออกพรรษาตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 11 ของทุกปี ซึ่งเรียกอีกอย่างว่าวันมหาปวารณาคำว่าปวารณานั้นแปลว่าอนุญาตหรือยอมให้ เป็นการเปิดโอกาสให้ภิกษุว่ากล่าวตักเตือนกันได้ เพราะในระหว่างเข้าพรรษา พระสงฆ์บางรูปอาจมีข้อบกพร่องที่ต้องแก้ไข การให้ผู้อื่นว่ากล่าวตักเตือนได้ทำให้ได้รู้ข้อบกพร่องของตน และยังเปิดโอกาสให้ซักถามข้อสงสัยซึ่งกันและกันด้วยครับ 7. วันโกน วันโกนที่มีกำหนดตามปฏิทินจันทรคติ โดยมีเดือนละ4วัน ได้แก่วันขึ้น7ค่ำกับ14ค่ำ และวันแรม7ค่ำกับ14ค่ำของทุกเดือน หรือวันแรม13ค่ำหากตรงกับเดือนขาด ซึ่งเป็นวันก่อนวันพระ1วัน โดยวันนี้เป็นวันที่พระพุทธเจ้าทรงอนุญาตให้พระสงฆ์ประชุมสนทนาธรรม และแสดงธรรมเทศนาแก่ประชาชน ตามคำขออนุญาตของพระเจ้าพิมพิสาร และเมื่อพระพุทธศาสนาได้เผยแผ่เข้ามาในประเทศไทย พุทธศาสนิกชนจึงถือเอาวันดังกล่าวมาเป็นวันธรรมสวนะ เพื่อถือศีลปฏิบัติธรรม ประกอบบุญกุศล และกระทำกิจของสงฆ์มาตั้งแต่สมัยสุโขทัยครับ 8. วันพระ วันพระมีกำหนดตามปฏิทินจันทรคติ โดยมีเดือนละ4วัน ได้แก่ วันขึ้น8ค่ำ วันขึ้น15ค่ำ วันแรม8ค่ำ และวันแรม15ค่ำ หากเดือนใดเป็นเดือนขาด ถือเอาแรมวัน14ค่ำ โดยวันพระเป็นวันประชุมของพุทธศาสนิกชน เพื่อปฏิบัติกิจกรรมทางศาสนาในพระพุทธศาสนาประจำสัปดาห์ หรือที่เรียกกันทั่วไปอีกคำหนึ่งว่า วันธรรมสวนะ อันได้แก่วันถือศีลฟังธรรม ธรรมสวนะ หมายถึงการฟังธรรมครับ เมื่อรู้ถึงวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาแล้ว เราซึ่งถือว่าเป็นพุทธศาสนิกชนคนหนึ่ง ควรนำหลักธรรมต่างๆมาปฏิบัติในชีวิตประจำวัน เพื่อจะล้างจิตใจให้ปลอดโปร่งผ่องใส จะได้มีร่างกายและจิตใจที่พร้อมสำหรับการดำเนินชีวิต อีกทั้งยังเป็นการปฏิบัติหน้าที่ในฐานะชาวพุทธ และยังเป็นการช่วยธำรงพระพุทธศาสนาให้สืบต่อไปด้วยครับ ขออนุโมทนาบุญแด่ทุกท่านที่รับชมคลิปนี้ สาธุครับ ติดตามรับชมได้ที่ YouTube ช่อง PURIFILM Channel พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ